สินค้าในระบบ Google อีกตัวหนึ่งก็คือ Google Plus นะฮะโซเชียลมีเดียพลิกชีวิตนะครับ หลายคนไม่รู้เวลาเราใช้รู้จักเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ เวลาเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือเราจะต้องเปิดเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไอ อี Chrome Firefox เราเรียกว่าเบราว์เซอร์ เข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> มีมี feedback นะฮะ จะได้รู้ว่า โอ้หรือว่า เฮ้ย แกพูดอะไรของแกไปคนเดียวอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับเบราว์เซอร์ก็คือเวลาเราใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโดยเฉพาะ Chrome นะครับเขาจะระบบ Google จะผูกระบบให้โดยอัตโนมัติ ฝากท่านสมัครเป็นโซเชียลมีเดียโดยอัตโนมัติ แล้วทุกครั้งที่คนเข้าใช้อ่ะมันจะมี alert เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่โพสต์ในโซเชียลมีเดียเห็นไหมครับ มันจะมาขึ้นในช่องของเพื่อนเรา เพราะนี่คือบ้านเช่าอีกหลังหนึ่งที่ท่านน่าจะเรียนรู้อย่าพึ่งพาแต่ Facebook เพราะทั้งหมดเนี่ยฟรีหมดเลยนะครับ แล้วมันเป็นระบบที่ผูกกับ Google ทุกคนที่ใช้ Gmail จะมี Google Plus โดยอัตโนมัติครับ เพราะฉะนั้นไปใช้ประโยชน์กับ Google Plus จ้ะนะครับ Google Plus ใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ หลักการเหมือน Facebook เลยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถไปโพสต์เรื่องราวสำหรับกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ เช่นท่านทำเครื่องสำอางนมโตใช่ไหมอ่าอ่าไปดูกลุ่มนะครับ ไป search หาชุมชนเลยครับอ่านะคนคุณคิดว่าลูกค้าคุณคือใคร ผู้หญิงกว้างไปแคบหน่อยสิอ่าอะไรพริตตี้ คนหน้าอกเล็กอ่ามีไหมลองลองไปดูกลุ่มคนหน้าอกเล็กใครจะสร้างกลุ่มคนหน้าอกเล็กไหมประจานตัวเองขนาดนั้นเลยนะเออว่ากลุ่มศัลยกรรมอ่านะครับ ลองดูซิไอ้คุณเจมเอาจริงอ่ะคนหน้าอกเล็กใครจะสร้างบ้าจี้เหมือนกันนะเราเนี่ยนะครับเอากลุ่มศัลยกรรมอะไรเงี้ยครับคุณเจมลองดู นะครับ หลักการคล้ายๆ Facebook ครับก็คือเราสามารถไปเข้าร่วมกลุ่มเขานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็โพสต์คอนเทนต์สินค้าและบริการของเราได้ วิธีการก็ง่ายครับก็คือกดเข้าร่วมแค่นั้นเอง บางกลุ่มมีเป็นแสนนะบางกลุ่มมีเป็นล้านเลยนะครับหลายคนไม่รู้นะครับถ้าเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณเตือนปุ่มสีแดงๆ ตอนที่เขาเข้าเบราว์เซอร์ Chrome นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับโจทย์ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จริงๆโจทย์ของมันเนี่ยจะพลิกแพลงพิสดารแค่ไหนโจทย์ก็คือต้องนำเสนอสินค้าและบริการเราให้ถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ที่ผมพูดยาวเป็นกิโลอ่ะมันก็เป็นการแตกย่อยของโจทย์หลักก็คือทำยังไงก็ได้ให้แบรนด์เราหรือสินค้าเราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยต้องทำทุกเรื่องนะ หลายคนบอกโอ้ยทีวีฉันไม่ลงหรอกนะครับเทรนด์มันเป็นอย่างนี้วันหนึ่งเมื่อออนไลน์ท่านเต็มก็ต้องไปทีวี วันหนึ่งเมื่อสินค้าท่านวางจัดจำหน่ายทั่วประเทศอ่ะคือหมายความว่ามีช่องทางหมดแล้วอ่ะมีทุกแม็กมิกซีแมคโครโลตัสถ้าท่านจะดังไวๆออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องไปทีวีต้องไป magazine คือต้องไปให้ครบสื่อนักการตลาดอ่ะ ตรงไหนมีคนนั่นคือตลาดของเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ในแพลตฟอร์มไหนแต่ว่าการเริ่มต้นก็เริ่มต้นในสิ่งที่ถูกที่สุดก็คือโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับ